สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม สำหรับวันนี้เหรียญที่นำมาให้พี่รับชมกันก็จะเป็นเหรียญรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมของหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรานะครับ จะเป็นเหรียญอายุ เก้าสิบ ปีนะครับผมปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับหลวงพ่อหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรานะครับผมหลายๆท่านเนี่ยอาจจะรู้จักหลวงพ่อสว่างในเหรียญปลอดภัยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมนะครับบล็อกนิยมของท่านนะครับผม เหรียญเก้าสิบ ปีนะครับหลวงพ่อสว่างปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับผมก็จะเป็นทองแดงนะครับผมแล้วก็จะเป็นกระไหลทองแบบนี้นะครับนี่กระไหลทองนี่จะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ หลวงพ่อวิบูลย์วชิรธรรมนะครับผมสว่างอุตโรนะครับเหรียญเก้าสิบ ปีนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นรูปเหมือนท่านนะครับผมเต็มองค์นั่งสมาธินะครับด้านหลังก็จะมีตัวอักษรระบุพศหนึ่งห้านะครับมีตัวยันมีอักขระต่างๆนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้พิจารณากันนะครับผมจดจำพิมพ์จดจำรูปแบบเหรียญนะครับด้านหน้าเนี่ยมิติของหลวงพ่อเนี่ยค่อนข้างจะนูนขึ้นมาเยอะเห็นไหมครับเราตะแคงเหรียญดูพื้นเหรียญนะเขาจะเรียบตึงไปนะครับ ตัวของหลวงพ่อเนี่ยใบหน้าตัวเข่าตัวฐานนะครับจะนูนออกมานะครับผมด้านหลังเนี่ยก็จะเรียบตึงไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูใบหน้าของท่านนะครับผมดูเสน่ห์การแกะบล็อกในปีหนึ่งต้นนะครับเห็นไหมครับปีหนึ่งห้านะครับผมเบ้าตาลึกคมชัดนะครับผมดวงตาเนี่ยเห็นไหมครับจะเป็นเหมือนพีระมิดนะครับเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับผมแล้วก็ดวงตาทางด้านซ้ายมือของเราเนี่ย เห็นไหมครับจะมีเป็นเหมือนเม็ดตาให้เห็นอยู่ด้านในนะครับผม เส้นหน้าผากคมชัดเจนนะครับ ลองแก้มลึกๆนะครับผมดูเส้นสายการแกะบล็อกนะครับเห็นไหมครับเป็นริ้วเป็นเส้นเป็นขีดนะครับ นี่ จดจำใบหน้าจดจำพิมพ์นะครับผมเลื่อนลงมาที่ลำคอนะครับเส้นคอสองเส้นตั้งเป็นสัน แล้วก็ ตรงคอเนี่ยเขาจะมีเส้นขีดขวางๆนะครับผมหลายๆเส้นเห็นไหมครับเนี่ยเป็นเส้นเส้นเสี้ยนของขวางนะครับ ด้านในลำคอ กระดูกไหปลาร้านะครับผมริ้วจีวรคมชัดแล้วก็มีเส้นขีดเป็นแท่งอยู่ตรงนี้ เนี่ยข้างๆริ้วจีวรเห็นไหมครับนี่นูนเด่นขึ้นมาเลย ตัวผืนสังคติก็จะเป็นเส้นคลื่นวิ่งเห็นไหมครับเป็นเส้นเส้นเสี้ยนวิ่งเป็นคลื่นๆในแนวขวางนะครับผมในแนวตั้งนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่กระไหลทองแห้งๆนะครับ นี่ ตัวผืนสังกติตั้งเป็นสันเห็นไหมครับเราตะแคงดูเนี่ยริ้วจีวรที่แขนลึกคมชัดเจนนะครับ นี่ครับ นี่ตัวของท่านเนี่ยนูนเด่นออกมาจากพื้นเหรียญค่อนข้างมีมิตินะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ด้านล่างมีตัวอักษรนะครับเหรียญเก้าสิบปีนะครับผมนี่ ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับไม่ตื้นไม่เบลอนะครับด้านข้างเป็นชื่อของท่านนะครับผมหลวงพ่อวิบูลย์วชิรธรรมนะครับผม นี่ครับ ตัวขอบเหรียญตั้งเป็นสันนะครับขอบมนเล็กน้อยนะครับผม วงเล็บสว่างอุตตโรนะครับตรงข้างๆสระอูเนี่ยจะมีแท่งขีดหนึ่ง หนึ่งแท่งนะครับขนานกัน นะครับขนานกับสระอูเห็นไหมครับเป็นเส้นขีดนูนขึ้นมานะครับ ตรงจุดกลมใต้ต่อเต่าเนี่ยก็จะนูนแบบนี้นะครับผมแล้วก็เส้นแตกจากต่อเต่าวิ่งไปชนขอบนะครับ นี่ ให้ดูรายละเอียดเหรียญด้านหน้าอีกหนึ่งครั้งนะครับผมดูกระไหลดูธรรมชาติความเก่านะครับปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ นี่ผืนสังฆตินะครับผม ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับนี่จดจำใบหน้าของท่านนะครับผมหลวงพ่อสว่างนะครับ แล้วก็พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผมด้านหลังเริ่มดูที่รูเจาะเหรียญนะครับ นี่ก็จะปิ้นออกมาเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีบ่าหรือว่าบั้งใต้หูเหรียญที่สับเนี่ยใต้หูเหรียญตรงนี้นะครับเหมือนเหรียญหลวงพ่อแดงครับ เห็นไหมครับเนี่ย บ่าหรือบั้งสับใต้หูเหรียญนะครับผมนี่ลึกๆเข้าไปแบบนี้นะครับ มีคลิปปิ้นที่เกิดจากการตัดนะครับผมรูเจาะเหรียญปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับคีบปิ้นเห็นไหมครับ ทางด้านซ้ายด้านขวานะครับผม นี่เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ นี่ ตัวอักษรด้านหลังนะครับผม นี่ วัดคะ ฤหบดีสงฆ์เห็นตัวลือไหมครับ ตัวลือตัวนี้ นะครับจะมีปลายแหลมออกมานิดนึง นี่ เห็นไหมครับ นี่ จริงๆก็จะมีหลายๆตัวอักษรเลยครับที่เขาชอบแกะให้มีเกินออกมาไหมครับหัวบอยไม้ก็มี นี่ วงเล็บท่าพุทรานะครับผมเราจะรู้จักในวัดท่าพุทรานะครับ นี่ ตัวยันตัวอักขระต่างๆโนนเด่นคมชัดไม่ตื้นไม่เบลอนะครับ เลื่อนให้ดูช้าๆนะครับผมเส้นสายต่างๆนะครับพื้นผิวเหรียญก็จะเรียบตึงไปนะครับผม นี่ เหรียญเก้าสิบปีนะครับผมหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรานะครับปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ นี่พศสองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับตัวพอจุดสอจุดตัวจุดเนี่ยก็จะต้องกลมโนนชัดเจนนะครับ แล้วก็ขอบตัดนะครับผม นี่ขอบตัดก็จะเป็นการตัดหยาบเห็นไหมครับ มีร่องลึกร่องตื้นเป็นบั้งใหญ่บั้งเล็กสลับกันนะครับ นี่มีเว้นระยะห่างแบบนี้นะครับเห็นไหมครับตัดแล้วก็ฉีกขาดนะครับผม นะครับตรงนี้เห็นร่องบั้งชัดเจนนะครับ เป็นขีดนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ขอบตัดอีกหนึ่งฝั่งนะครับผม แบบนี้นะครับ ตัดแล้วก็ฉีกขาดนะครับผมบางจุดก็จะฉีกขาดเยอะฉีกขาดน้อยก็แล้วแต่นะครับผม นี่ บ่าหรือบั้งใต้หูเหรียญนี่จุดสำคัญนะครับผม สำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่รับชมมันก็จะเป็นเหรียญเก้าสิบปีนะครับผม หลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรานะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปให้อีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ